ตัง ตัง มาพี้ลูก
บ่ อย่ามา มันเปื้อน เอาไปไว้แม่
ตื่นเช้านี้เข้าสวนอีกแล้วพี่น้อง ทำไมเหรอ
อาบน้ำเมื่อคืนนี้แล้วลงมาอีกเลย
อาบน้ำให้พี่น้อง ต้มน้ำอุ่น อาบให้เธอบ่ไหว ตัวดำตัวเหม็น ก็เลยอาบให้ซะ เธอขังลูกเธอไว้ใช่ไหมทุก
โอ้ย ฮะ มาผ่านน้ำหม้อ มันปืนนี่นะ
ป๊าด เฮ้ย คุจิโร่ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง จะเบาะจะแบะอยู่นี่ นี่ โห นำข้างนี่ ป๊าด มีแต่คุจิโร่นี่ นี่ ให้บ่าวน้ำตัดผักพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะได้เอามาซอย
จ้าทุกคน
เวียกซอยงานเพิ่นอยู่ทางวัดมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามีสังฆทาน หรือว่าฉันเพลอยู่วัดเนาะมื้อนี้ ถวายห้องน้ำพี่น้อง ก็เลยว่า ก่อนอื่นก็สิขอตัดเอาผักนี่แหละพี่น้อง มาร่วมในงานเพิ่นเนาะ เอื้อก็บ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้องที่จะมาร่วม มีแต่เอาผักมาร่วม บักถั่วเฮาพอได้อยู่บ่เฮ้ย อ่อนโพดเนาะ คันมันตัดเอาให้เบิดหนานนี่แหละจั่งมาทางนี้
ติ่งต่าง ติ่งต่าง
โอ้ย เบิดแล้วหนึ่งหนาน
แมงบงผักกาดกะ ผักกาดอันนั้น
ผักกาดเลย
กาดส้ม
กาดส้ม
มันเหลืองเบิดละ
โอ้ มันเปิดเพลงถ่าละ
อันนี้ก็มันสิบ่ใหญ่ มันเป็นกกที่เฮาบ่ได้อันนั้น
บ่ได้บง
บ่ได้บง
แบบว่าเบี้ยที่เฮาหว่านแล้วเฮาบ่ได้บง ว่าสิห่างๆ แล้วบ่ได้บงหั้นนะ ก็เลยบ่ค่อยงามเนาะ นี่ตัดเอาเบิดแล้วก็ คันบ่พอก็ไปเอาตังบ่ มันกัดได้อยู่ดอก แซ่บ หาเม็ดมันบ่ได้พี่น้องเอ้ย ต้องเข้าไปซื้ออยู่ในเมือง ตัวสวรรค์พู้น ตัวสะหวันนะเขต จั่งสิมีผักกาดแก้ว เพราะว่าผักกาดแก้วนี่มันแซ่บ ไผก็มักเนาะพี่น้อง มันกิน นี่ต้นหนึ่งเฮ้ย มันกินง่าย มันกรอบ แล้วมันก็บ่ขม ตัดเอาอีก เอาก็ตัดเอาอีกเฮ้ย เอาโลดหัวนั่นแหละ เห็นแต่ของเขาเจ้า ป๊าด ขุดจิหล่อบ่เฮ้ยนะ เห็นแต่ของเขาเจ้าคือห่อหัวงามแท้พี่น้อง เฮ็ดแนวใดคือห่อหัวงามแท้ แน่น แน่นเนาะนะ ของเขาเจ้านะ เบิ่งหัวนี่ เบิ่งดูฮะ อันของเฮามันบ่ห่อปานใด อ๋อ มันสิหัก โตนี้บ่ได้มุงเด้พี่น้อง ปล่อยในแดดเลยโตนี้ ข้อยย่านมันขมอยู่ เฮาก็ซิมเบิ่ง <laughs> เอาอีกจักหัว ในหัวในมือนะ โตบ้งกินนะ นี่โตบ้งเข้านี่ เอาโลดนี่ มันกินใบมันหน่อยหนึ่งนี่ คือว่าหดน้ำหลายอยู่ได๋ สิขมอยู่บ่ เอาออกอีก เออ นั่นเด้ ไปเอาผักโตพุ้นบัด จักหัวจักใด
เอาให้หล่นโตนั้น บ้งมันเริ่มเข้า
ผักโตนี้ก็ยังหลายอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าตอนที่ตัดรอบนั้นยังบ่ทันใหญ่ แต่ก็หลายมื้อแล้วก็ใหญ่อยู่ บัดทุกมื้อนี้ก็ใหญ่อยู่ ให้บ่าวน้ำเพิ่นตัดเอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจั่งเข้าไปติดตามเบิ่งในวัดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ เอาหยังแหน่ จักหน่อยอาบน้ำอาบในสิเข้าไปพี่น้อง ให้บ่าวน้ำเพิ่นตัดผักล้างผักก่อน มาพี่น้อง <laughs> สบายดีตอนเช้าแล้วกันพี่น้อง ลงวัดอีกแล้วมื้อนี้
บ่ได้อยู่บ่ได้เซา
เข้าวัดอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ปะ เฮาจั่งไปเบิ่งนำกันเบิดสู่ผู้สู่คนว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดสังฆทานห้องน้ำเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คนเริ่มมาเริ่มหยังแหน่แล้วบ่ กำลังเก็บผักมาให้ทางแม่ครัวเพิ่นพี่น้อง เอาผักขึ้นไปข้างบนซะก่อน
หาม หาม
ไปเอาขึ้นรถ
มา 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 กำลังต้องการ
ทีมแม่ครัว ล้างเอาเองเด้อผัก
เป็นยังไงบ่ล้างมาให้
ฮะ
คือบ่ล้างมาให้
มันฟ้าว
ฟ้าวทำไม
<laughs> ย่านมันสวย ย่านมันสวย
อย่าว่าร้านข่อยนี่ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ฟ้าวลงมาแต่ดึก หัวกับแฟนวี
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมมาก
นวด กินหยังนั่นน่ะ กินหยัง ฮะ โห โอ้ย ได้กินน้ำแดง
ขอกินแน่ โน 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 โน
โอ้ พี่น้อง แม่ครูเพิ่นอยู่พุ้น
300 ติ๊บนะ ในกระสอบหลังนะก็แม่น ติ๊บขาวเลยนะ เห็นแต่ก้นมัน
มีหัวไปดอก
บ่ทันได้ไปเด้อนะ
ที่แม่ครัวน่ะสี่นี่นะฮะ ห้า
มา ยังว่า
ปีเด้อ ปีเด้อ ลงไปวัดแล้ว ผัดว่าไล่กันขึ้นมา มันบ่มีกระซามใหญ่
เธอเก็บผักมาเอง เธอก็ต้องล้างเอง ฉันบอกแล้วว่าให้ล้างอยู่ที่บ้าน จบ
ก็ไม่รู้เนาะ
ก็ฮู้อยู่ว่าลงมาบัดมันแล้ว
ลงไปฮอดวัดเขาเจ้าให้ขึ้นมาล้างผักอยู่เฮือน มันบ่มีกระซาม คุณเจซีก็มาแล้วล่ะ
เจซีมาแล้ว แต่คนเฮาใน
แล้วลงวัดแล้ว นอกจากลงไปเบิ่ง ก่อนอื่นก็ล้างผักซะก่อนพี่น้อง ตั้งกล้องไว้สิเธอ
ไม่
ขากล้องก็มีก็ตั้งไว้ก็ได้
ล้างเอง
ล้างผักก่อนพี่น้อง
และแล้วมันก็ไม่หวิดมือ
ล้างมันกลัว
ล้างมันกลัว
งูเห่าแล้ว เขาก็ล่ออันนี้นะ
เอาแล้วลกนะจ๊ะ
ลกหมู่บ้าน นี่คืออะไร ผัก โอ้ย ทำไมผักคือเหี่ยวแท้
ใครซื้อแล้วแหละ
ไม่รู้
เอาไปที่ห้องข้าวเหรอ
เอา ก็มันเหี่ยว มันสิกินได้บ่เธอ เอากุ้ง ยืนค้ำแอวสิ เอากี่น้ำล่ะ
สองน้ำพอ
ดูผักสิ มาจากไหนก็ไม่รู้ เหี่ยวหมดเลย
ตลาดปลาหยัง
ปลารวม ตึกมาแต่หนอง
นี่เขาเป็นสลัดอันนี้วะ
ปลาข้าวมัน ปลา
ซื้อมาบ่
เออ อุ้ย หักหมดเลยค่ะ ข่อยนะ
เออ เอาอันนี้ลงก่อน แล้วผักกาดเหี่ยวไปแน่นอนเนาะ กุ้ง
เขาเก็บบ่ได้ เขาก็เลยบ่เก็บ หอม
เก็บบ่ ปจด มา
เอาเงินไปยังลูก
ซื้อหยังบัดนี้ ซื้อหยัง ยังซื้อ
ซื้ออยู่ไสบัดนี้ คือว่าบ่มีแนวขายอยู่บัด
เออ มีแนวขายอยู่บัดนะ
เอาเงินข่อยให้เจ้าเมื่อคืนหั่นเด้อ
ก็บ่ได้
ก็บ่ค่อยว่าอยู่หั่นเด้
แม่นบ่
ไปเอาของเจ้าก่อนโลด
โอ้
ตลาดอันนี้นะ
ถุงเสื้อดำเขาอยู่
ก็อย่าฝ่าวติ
มันหลายโพดแล้วนั่น
เอาแต่เอาไป ผักกาดแก้วเขาเนี่ยเอาไว้อยู่เทิง ท่านแตกเบิด ไม่ไหว
อันซื้อของเจ้า
ตัวซื้อๆ บ่ได้เก็บมาจ้ะ
เอาถุงเสื้อแม่ไป เออ ใส่เว้น
เอาไว้ใส่เข่งอยู่
จะใส่เข่ง เข่งมันมีอันเดียว
ใส่เลยนะ พูดลงไปเลย มากเลย เจ้าของว่า โอ้ แม่บ้านเขาเจ้าก็คือสิหลายอยู่ดอกว่าซั่นนะ
แล้ว
ก็เลยบ่ล้าง ลงไปบัดหว่ายังบ่ได้มีผู้ใด เจอตัวเองเป็นเองบ้าน ล้างผักไปเฮ้ย เพิ่นว่า
อิหยังก็ว่าเอื้อไปซื้อผัก ซื้อแต่มื้อใดล่ะ
เขาย้ำแต่เขาซื้อแต่ตลาดนี่แหละ
ผักแห้ง
มันตั้งหากเลยนะ
มันหลายคืนแล้วนะคะ เจ้าคือบ่หาซื้อแถวบ้านหรือว่าแผ่เอาแถวบ้าน ช่วงนี้ผักหอมก็มีหลายอยู่
ผักแผ่เอาเนาะ จังสิงามกว่า
มันเป็นผักแถวบ้านเฮานะ เฮาบ่ได้เร่งปุ๋ยเร่งหยังหั้นนะ มันน่ะบ่เปื่อย
มันบ่อ่อน มันบ่อ้วน
แม่นมันเปื่อย
จะหมดแล้วนะกุ้งนะ
ข่อยบ่มีพันธุ์นี้ มีแต่ปลูก บ่แม่นแบบนี้ แบบนี้
เฮ้ย เสียงเพลงมา
ติดบ่
ปิดก่อน
ล้างผักแล้ว แล้วเอาลงมาแล้วพี่น้อง มันเน่าเด้อตอนนั้นนะ ได้ซ้ำนะ
เออ
กำลังพากันเตรียม หมอมานะ อยู่ไสหมอมานะ
หมอมาไปอีกแล้ว
นะ ตายแหละ มีตังค์น่ะเป็นหวัดกิ๊กๆ อยู่
เจ้าเอามาแต่บ่มา
โย่
ค่ำตอนแลงนะ
ลูกหามีดให้แน่
จ้างก็ไปแต่เช้า
โอ้
แลงนะเจ้ามาลัด
จักโมง
ซ้ำ 6 โมงปลาย ซ้ำมืดอะนะ
เออ เนาะนก ถามหาคุณหมอนี่บ่พ้อจักเทื่อ บ่
บาดนี้เอามานอนโรงพยาบาล บาดนี้เห็น เออ มันจะสิพ้อหมอมา ก็มานอนโรงพยาบาลเหรอ จะสิพ้อหมอเนาะ คันมันบ่พ้อได
ไปใส่พยาคาน ไปเอามะขามให้นี่
ไป สิลงไปทางลุ่มก่อน
ฮะ โอ้ จัดให้ จัดให้ มา มา มา
โอ้ย ตกใจเบิดเด้
ในงานนี้ก็มีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหลายผู้หลายคน บรรดาลูกหลาน ในบ้านนาพวกเฮาเนาะ หลายคนได้มากินมาทานมาขอมาโม้ นี่ก็จะได้ประกาศรายชื่อต่อ คือครอบครัวท่านสวีวัน นาพวกใต้ นี่ก็ 20,000 กีบ พวกใต้ 25,000 กีบ 25,000 กีบเด้อ
คืองามแท้คะ
และครอบครัวของท่านอำพร
ฮะ
40,000 กีบ
คืองามแท้
ครอบครัวแม่ใหญ่ไข่ นาพวกใต้ 20 บาท ข้าวสารหนึ่งถุง ครอบครัว
น้ำเฮาก็บ่มีแพ อยู่รถ
นาพวกใต้
จักแล้วเจ้าไว้
แม่แพ้วบ่ ครอบครัวแม่แพ้ว นาพวกใต้ 20,000 กีบ ข้าวสารหนึ่งถุง
พากันไปล้างผักอยู่เฮือนพุ้น เฮาก็ลงมา
ระยะต่อมาก็มีครอบครัวแม่ใหญ่
มันบ่มีกระซามใหญ่
แม่ใหญ่ส้ม
กระซามใหญ่ผัดมีแต่มาข้าว
10,000 กีบ ข้าวสารหนึ่งถุง
ขึ้นไปล้างอยู่เฮือน
ครอบครัวพ่อใหญ่กีแก้ว นาพวกใต้ 100 บาท น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค ครอบครัวแม่คอน นาพวกใต้ 100 บาท ข้าวสาร 1 กิโล น้ำหวานหนึ่งแพ็ค
คืออยู่ได้เนาะ
ครอบครัวนางคูณมา บ้านนาพวกเหนือ 20,000 กีบ ครอบครัวแม่สุขสวัสดิ์ สุภา
นางสาวลาว
แม่สุภาวัน ครอบครัวแม่สุภาวัน นาพวกใต้ ทานหนึ่งสอบ และแม่ใหญ่มี
ใครจะได้หนึ่ง ใครจะได้สอง
บ้านนาพวก 120 บาท น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค ครอบครัวแม่ใหญ่มี
ได้ส่ำกันแล้วแหล้ว
บ้านนาพวก 120 บาท น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค แม่อ่อนพร้อมครอบครัว นี่บ้านนาพวก 20,000 กีบ ข้าวสารหนึ่ง
ห้องน้ำก็แล้วแล้วล่ะพี่น้อง
แม่ก้าว พร้อมครอบครัว
ไปเบิ่งร้าน
20,000 กีบ
ไอ้น้ำฮ้อนพุ่นนะ
กับ 40 บาท น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค ข้าวสารหนึ่งถุง แม่บังออน พร้อมครอบครัวบ้านนาพวก 40 บาท ข้าวสารหนึ่ง
อันเรื่องเฮ็ดครัวนะ อ๋อ จั่งคุยกับเพิ่น เพิ่นว่าถวายนี่แล้วซะก่อนจั่งคุยกัน
และแม่ใหญ่พร พร้อมครอบครัวบ้านนาพวก 100 บาท น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค น้ำหวานหนึ่งแพ็ค
เขาว่ามันบ่ได้ยินเด้อ ได้ยินอยู่บ่ เป็นอะไร มันบ่แบ่งครึ่ง
แม่เตวัน เตตะวันบ่ แม่เตตะวัน พร้อมหนึ่งแพ็ค
เห็นแล้วบ่ บ่าวแป๊บเขาสิมีข่าวดีนะ
ท่านสีแก้ว
เห็นแล้วบ่
บ้านนาพวกเหนือ
บ่
120
ฮู้แล้วบ่
ข้าวสารหนึ่งถุง
ผัวสิเอาเมียน้อย
น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค
คือว่าโซ่อยู่ง่ายๆ อยู่ไปโน่นไปนี่
แม่ใหญ่คำนาพวก
โย
แม่ใหญ่คำนาพวก
เนาะ เฮาก็ยังว่านั่นแหล้ว
แต่ขอฉันก็
10,000 กีบ
เออ แอบอยากได้เมีย เฮาก็ยังว่า มื้อนั้นเฮาก็เว้าออกคลิปอยู่ อยากได้เมียแล้วนี่เนาะ
แม่ว่าน
เพิ่นก็ยิ้มอยู่
100 บาท
ปาดว่าผ่านไปบ่กี่อาทิตย์เอง คันว่าออกมาว่าสิ
แม่อิ๋ว
เขาบ่ให้ขอติ เขาให้เอาเลย
แม่วิว
ลูกสาวเดี่ยว
พร้อมครอบครัวบ้านนาพวก 80 บาท น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค แม่เท บ้านนาพวก พร้อมครอบครัว
ผัดคือบ่มาแต่ง
น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค แม่นิว
แกงค้อนไก่บักข้าวห่าวอีก
พร้อมครอบครัว 40 บาท น้ำดื่มหนึ่งแพ็ค
แกงค้อนไก่บักข้าวห่าวอีกแล้ว
พ่อใหญ่แลนาพวก พร้อมครอบครัว
พูนบ่าวจิ๋ว
หรือจะบ่าวหัวขว
100 บาท
บ่าวจิ๋วก็จ่อยลงก็เด้อ เดี๋ยวนี้ลง 3 โล 4 โลแล้ว
หนึ่งแพ็ค
เออ
ครูบาเงิน เจ้าอธิการวัดสังทองหนองไหปัง
มาพี้
อาจารย์เงิน เจ้าอธิการวัด
อย่าว่าใส่ชุดนี้เหรอ
สังทองหนองไหปัง 100,000 กีบ
เอ้า ก็สิหัวขวัญ
100,000 กีบเนาะ นี่ก็แม่ตอง พร้อมครอบครัวบ้านนาพวก 50,000 กีบ
โอ้ ภูมิใจว่าได้เมียงามนะ
งามพอดี
เอ้า คือว่าจังซั่น
นี่ก็หน้าคนน่ะ เพิ่นอยากอาย เพิ่นก็เว้าแนวนี้แหละ อยู่สองคนน่ะยองหาว่าซั่น จนบิดคืองูนี่ค่ะ จน จักสิอาย
ทานรัศมีพร้อมครอบครัว 100 บาท ทานรัศมีพร้อมครอบครัว 100 บาท ครอบครัวอาจารย์หนูจันทร์นาพวก 20,000 กีบ ครอบครัวแม่ไพวัน ห่วย
ไปหาผู้สาวแน่ เฮ้ย
นี่นาพวกใต้ 100 บาท ข้าวสารหนึ่งถุง น้ำดื่มสามแพ็ค เบิดเท่านี้บ่ เอาอยู่ดีมีแฮงทั้งเบิดเนาะ ที่ได้กินได้ทาน ได้พอได้โม้ ในมื้อนี้
บ่
ขอให้สวัสดี
เฮาว่ามัน
ทำให้สู้สวย
สิเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 เอ้า เฮ็ดเวียกตั้งแต่วันที่ 4 เนาะ ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เด้ 3 มื้อ แล้วบัดนี้เพิ่นพัดบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้ ย่างเบิดมื้อ ก็เลยแวบ
ขอให้ช่วยค้ำนำเจ้าอย่าสิไล่เด้อ คันเจ้ามาในวัดนี่ให้พ้อแท้ทองคำ คันจะมาฟังธรรม
โอ้ จะได้ยินหรือบ่พี่น้องเอ้ย
คันว่ามาทานแล้วกลับมาเฮือนให้พ้อของมีค่า มณีโชติโชติมาให้ขาวเหลืองอยู่เฮือน ด้วยความเพียรที่เดียวสร้างจิตทานแต่ปางก่อน ปัจจุบันความพร้อมให้นำฟ้องช่วยถนอม ขอให้มีศีลหอมเฮารักษาตนที่เท่าชั่วจีวังเด้อ เจ้ามีศีลหอมผู้เฒ่าเสมอเท่าชั่วตาย ยามเจ้านี่ยกยังย้ายตีนอย่าปายชวนน้ำ ยามเจ้าเดินตามทางอย่าได้ตำตอต้อง ยามเจ้ามองไปหน้า ให้หูตาแจ้งสว่าง ทั้งไปขวาไปซ้าย ศัตรูฮ้ายให้พ่ายหนี ให้อยู่ดีมีแฮง
สาธุ พี่น้องเอ้ย เพิ่นให้พร
ระยะต่อมานี่ก็มีครูบาใหญ่ อาจารย์ใหญ่เฮานี่ล่ะ เจ้าอธิการวัดสังทองหนอง หวยบ่แม่น เจ้าอธิการวัดนาหัวคำเนาะ นาหัวคำ 100,000 กีบ 100,000 กีบ
ตรงนี้มันสัญญาณ
เด้อ
จวดๆอยู่นะ
ครูบาใหญ่
โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเอื้อก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศลงมาช่วยเวียกอยู่วัดไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าละกัน เบิดสู่ผู้สู่คน ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนที่
ใบสรรเสริญ
แม่น
และพวกเอื้อๆอีกที่
ติดตามทางช่องเจ้เจี๊ยบหรือเจ้สี
อยากกินอยากทานอยากพออยากมอแล้วก็พาข้าวมาเด้อ
โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี
มื้อนี้เด้อ บ่ได้แม่นบ่จำกัดได้ น้อยๆ เฮ็ดพิธีนี่